หัวตั้งโซนก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณ50เซนอ๋อพี่เดี๋ยวตีไล่แล้วครับ เปตองพระพุทธบาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตีติดเอาไว้
ที่ว่าเพลงอะไรนะ ชื่อเพลงอะไรนะ
เกี่ยวเข้ามาครับลูกนี้เปลี่ยน
อีกใกล้เจ็บ
พี่เดี๋ยวจะตีจอดเอาไว้อีกหนึ่งใบไหม
อยู่บ้านเลยกลับ มาตรวจโรงพยาบาลแล้วกลับ
ตีติดเอาไว้นะครับ
รู้จักว่า รู้จักวงอินคาป่ะ
ตีเปลี่ยนไหมครับลูกนี้ เดี๋ยวตีติดไว้2ใบนะครับ อ้าวมานะก็ตีสวนเลยครับ
นิดเดียว
เฉย
จัดอินคาให้มันฟัง
ตาที่ไหนหน่อยก่อน
จัดอินคาให้มันฟังยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บอ่ะ
ไอ้เหี้ยสนามเนี่ยอะไรต่อ
ตีอีกหนึ่งใบนะครับโอ้โหสวยงาม3ใบ